นี่นกฮูกตัวเล็กลูกอาชีดู
ระวังขี้แพะ
นี่แพะนะครับ มันจะนำเราเที่ยว
มันจะไปมันรู้ว่ามันไปเถอะแพะมันกำลังงงว่ามันจะออกหรือมันจะเข้าดี
ครับ
เอ๊ะค่ะยิ้มหวานหน่อยค่ะ
นี่ พี่ชี้ดู ฮัลโหลดิ นี่ตัวอะไรคะฮัลโหลโอ้ นี่นกกระจอกเทศ ตัวใหญ่ไหมคะ ใหญ่ น้องลิศจับกระต่ายค่ะ เฮ้ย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 นี่พี่ชี้ให้อาหารกระต่ายแล้วเห็นไหมน้องอลิส กระต่ายร้องไงกระต่ายร้องไงคะ ตายโอ้ย
แล้วมีอีกคนหนึ่งแต่แค่ขวบ
มานี่ก็
นี่ก็ไอ้ดูพ่อดูพ่อ
นี่
นี่อลิสอลิสลูก
ไปไม่เห็นกลัวเลย
ไปอยู่กับพ่อไป อันนี้ทางนี้
นี่นะครับน้องนี่นกฮูกตัวเล็กลูก
หนึ่งสอง
อ้าวนกฮูกนี่
มองนกฮูกสิลูก
นี่ค่ะนี่ค่ะ
ลิ
นี่ครับน้องน่ารักมากไหม
ลิ ลิ
โอ้
อลิสมองป้าโอนู่นป้าโอ
ลิ
นี่ค่ะ
นกฮูกไม่มองหน้าเราเลย
จับหน่อยจับหน่อย นกฮูกค่ะ เบาๆนะคะเก่งมากค่ะ
โอ้ขอ
ลิส
มันกินอะไรอ่ะ
ลิส ลิสชอบอ่ะ
ลิสอลิสนั่นอลิสจับแล้วอลิสจับแล
เออลิสช้อบเห็นไหม
ว
นกฮูกลูก
มันโอ้ยน้อง
เอาไม่ต้องทำหน้าจริง
ทำไม
ทำหน้าให้เหมือนกันอะ
ๆหนึ่งสอง
ทำหน้าให้มันเหมือนกันสวยไหมครับนกฮูกอะ
ตัวนี้สวย
นี่ตัวจริงๆเลยนะลูก
อันนี้เป็นลูกตัวขนตัวนี้เหรอ
ใช่
แม่เลย
ตัวนั้น
น้องค่ะน้องอลิสค่ะนกฮูก
ตัวหมดเลย แต่ตัวนู้นหน้าเขากลม
ฮูก ชอบนกฮูกไหมลูกชอบไหมคะชอบ
อ๋อคนละสายพันธุ์อันนี้ก็คน้ละสายพันธุ์เหรอคะ
ชอบโอ หิมะ
พอแล้วลูกเดียวก็พอ
ขา อาชีพไม่ใช่กับป้าไป
ไปยืนกับป้าโอ๋ไป
ก็มันจิก
ไปเลย ไม่จิก
มันเชื่องลูกไม่จิกลูก
ไม่จิกลูกไปเร็วๆครับ ไม่เอาไม่เอา
บ๊ายบายนกฮูกค่ะ
อาชีไม่ถ่ายกับนกฮูกเลยเราอ่ะ
น้องอลิส เก่งมากค่ะ นี่ข้างใน อุ้ยนี่อัลปาก้า
โอ้โห มีนะ
นู่น
เห็นป้าถือขอนไม้ไหมน่ะ
ไป นู่นมีไก่งวงด้วย
อาชีดู
ระวังขี้แพะ
นี่แพะนะครับ
ให้อาหารแพ้
อาชีมาถ่ายรูปกับแพะ
แพ้แบะ
แบ นู่นไปนั่ง ตรงนู้นดีกว่าถ่ายกับแพะตัวนี้ดีกว่า
แพะอุ้ยมาแล้วเอ้ย แพะมาแล้วว้าย นู่นนู่นลองแพะนู่น นี่ค่ะ นี่น้องอลิซดูค่ะ เอ้ยเอ้ย
ไม่กลัวเลยไม่กลัวเลย
เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย
กลัวกลัว เจ๊คะอุ้ยอย่างสวยเลยข้างหลังอะ
อึ๊บ เฮ้ย ดูค่ะเอ้ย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 แพะไหมคะเฮ้ยเอ้ย
เจ๊คะยิ้มหวานหน่อยค่ะ ไม่เป็นไรหนูไม่เป็นไร เอ๊ะเก่งจังเลย
นี่มาอีกแล้วค่ะ
จังหวะได้
โอ๊ยมาแล้วจับจับจับลูก
มาแล้วค่ะ
อุ้ยแต่
ไม่ต้องกลัว
จับดิ
วิ่งข้างหลัง
ไม่ต้องกลัว
เนี่ยค่ะเนี่ยลูกกินอะไรนี่
นี่ อุ้ย อะไรแอบอยู่คะ มันแอบปะคะ
มันจะไปต่อ
มันไม่กัดลูก
เฮ้ยมันจะไปด้วย น่าจะไม่ได้นะพี่
อาชีพ
นี่ไงตัวนี้มันก็ออกไปแล้วนะ
มันจะนำเราเที่ยว
มันจะไปมันรู้ว่าไป
อืม
มันรู้
มันรู้ว่ามันออกได้ ชี้ไปขี่คอมันขี่ไหม
มันไม่ออกหรอก
ออกแล้วกลับบ้านไปนี่อุ้มกลับบ้านเลย
มาเร็วลูก
ไป
เอาออกไปเลย แพะมันกำลังงงว่ามันจะออกหรือมันจะเข้าดี
มา
หลบหน่อยครับ
ไม่ออก
หลบหน่อยครับ
ฉลาดเลย
มันก็ไม่กล้าออกใจก้ำกึ่งเหมือนจะหนีออกจากบ้านหรือจะเข้าบ้านดี
จะออกหรือไม่ออกดีวะ
ไป
แปะ
อะไรนะอะไรนะ
ร้องไงคะ
แพ้ร้องไง
ไหนไปดูวิวข้างบนดิ ไหนพี่ชี้พาไปดูวิวข้างบนดิ โอ้โหดู นู่นอลิซดูค่ะ นี่ พี่ชี้ดู เฮลโลนี่ตัวอะไรคะเฮลโลโอ้ นี่ เนี่ยนกกระจอกเทศ ตัวใหญ่ไหมคะ ใหญ่ น้องลิศดูกระต่ายกระต่าย อุ้ยน่ารักไหมคะ รักโอ้โห กระต่ายสวยไหม สวย
ใจ
กระต่าย มา อันนี้นี่พ่อให้
เสียงหลง
นี่วางโอ้ยมันกลัวมันอิ่ม
ค่อยเดินเข้าหา
เอาวางให้มันดิเอาวางให้มันเลย
มันหนีค่อยๆเดิน
เฮ้ยจับกระต่ายจับกระต่าย พี่ชี้จับกระต่ายแล้วโอ้โห จับกระต่ายที่โอ้โห
มุดเข้ารูแล้ว
เอ้ย เอ้ยพี่ชี้จับกระต่าย มาแล้ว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 นี่ นี่วางเลยวาง โอ้พี่ชี้ให้อาหารกระต่ายเลยครับ มันอิ่มแล้วมั้งลูก น้องลิศจับกระต่ายค่ะ เฮ้ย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  ตัวนั้นมันเชื่องตัวนั้นมันเชื่องลูก นี่มาแล้ว นี่พี่ชี้ให้อาหารกระต่ายแล้วเห็นไหมน้องลิศ พี่เนี่ยพี่ชี้ ป้อน นี่ จับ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 เอ้ย <laughs> กระต่ายร้องไงกระต่ายร้องไงคะ ตายโอ้ย เนี่ยป้อนอาหารกระต่ายนี่โอ้โหมันกินหญ้าอยู่ลูก อ๋อมันอยากกินหญ้า มันเบื่ออาหารแล้วอ๋อเนี่ยมันกินผัก เห็นไหมคะสุดยอดไปเลย
ต้องรวมกับอาหาร
พี่ชี้ลองเด็ดหญ้าให้มันกินอีกลูก โอ้เก่งมากครับ
ใจบุญใจบุญ
ใจบุญอ๋อ ทำบุญอะไร
ทำบุญให้หมาตาย
อ๋อน้องอลิซอ๋อเด็ดหญ้าให้กระต่ายโอ้สุดยอดครับ
ทิ้งไว้
ทิ้งไว้อย่างนี้เดี๋ยวมันกินเองลูก ไปทางนี้ค่ะ ไป ทางนี้ นี่ เฮ้ย มาพี่ชี้ละนี่แอลกอฮอล์ก่อนฉีดแอลกอฮอล์
อัลปาก้า
อ๋อมีอัลปาก้า โอ้พี่ชี้ให้อาหารอัลปาก้าเห็นไหมคะ นี่อัลปาให้มันพี่ ให้ป่ะ
พี่จะลงไปไหนแล้ว
กลัวจ้าจ๋า
จ้าจ๋า จ้าจ๋า
ดู เฮ้ย ค่อยๆจับสิลูก
เมื่อกี้พี่โดนแกล้ง
ไอตัวนี้มันดื้อไหม
โมโมมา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  มา